ครับวันนี้มาดูช่วงล่างของหกสิบที่เราออกแบบใหม่นะฮะ ใส่แท็กเจ็ดสิบ แล้วก็จับ roller แบบจับ แกนแบบหัวท้ายนะครับ แบบ จับ แบบนี้ฮะนี่ครับ อันนี้คือพลิกกลับด้านนะครับนี่กำลังทำสีอยู่ ตอนนี้กำลังทำสีอยู่ครับ เอามาทำสีก็ ไอ้เราคว่ำให้ดูนะครับเพราะคลิปคราวที่แล้วมันมีแต่ แบบวางปกติแล้วมองข้างล่างไม่เห็นกันนะครับอันนี้เรา มาวางให้ให้ให้ดูก่อนนะครับ ด้านล่างมันนะครับนี่ครับการจับ roller จะจับงี้นะเนี่ย นี่นี่ครับ ใช้แกนเดิมครับแกนเดิมของเจ็ดสิบนะครับ เราก็แค่ไปเซาะร่อง ให้เข้าตัวนี้นะครับใช้อะไรอะไรเดิมเจ็ดสิบนะครับ roller ก็เดิม ลูกปืนก็เดิมเดิมเดิมหมดเลยครับซีลก็เดิม นี่ครับพอเราใส่เข้ามานี่ปุ๊บแล้วล็อก นี่ครับเราก็จะมีตัวล็อก นี่ฮะแหวนล็อก จับน็อตอ่า อ่าอันนี้เราก็จะล็อกตัว roller ส่วนนี้ก็จะล็อกฮิวไว้ไม่ให้มันหล่น ครับตอนถอด roller เราก็ถอดตัวนี้ถอดตัวนี้ออกตอนอัดจาระบีเนี่ยอาจจะอัดยากหน่อยนะครับ ตอนอัดจาระบีเราเอาน็อตนี้ออก เพราะเราจะไม่ได้กลึงแบบเป็นน็อตแบบสอง step เหมือนพวกไมโครนะครับ คือเราถอดตัวนี้ออกแล้วเอาหัวอัดใส่แล้วก็อัด ไปก่อนนะครับ ถ้าของไมโครมันจะเป็นน็อตยืดออกมา ตรงนี้จะใส่เป็นหัวอัดจาระบีนะครับตอนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำครับเราทดสอบไปก่อน อะไรเดิมเจ็ดสิบทั้งหมดนะครับ อันนี้คือส่วนของ roller นะครับอ่าส่วนสกี นี่ครับสกี สกีเนี่ยอาศัยนี่นี่สกีเราต้องออกแบบใหม่นะครับนี่ครับจะวาง อ่าอย่างนี้นะฮะ อ่าจะนั่งบ่า บ่ารับน้ำหนักสกีที่โดนกดมาเนี่ยมันจะเข้าบ่านี้นะครับเกณฑ์ แกนรับน้ำหนักเรา นี่ roller ก็จะหมุนไม่โดนสกีนะครับ ตัวนี้หนานะครับสกีตัวนี้เราออกแบบเองทำเองนะครับ หนาเลยครับใช้ยาวครับอันนี้ รับประกันว่านานกว่า ของติดรถมาที่ซื้อเป็นอะไหล่ข้างนอกนะครับ ที่ไม่ใช่อะไหล่แท้นะฮะสกี ที่เป็นงานทั่วไปอ่ะอันนี้ก็ถือว่าสองร้อยชั่วสองร้อยไร่สามร้อยไร่ได้อยู่ครับ เพราะเคยทำลองใช้เอง ของตัวเองมาแล้ว อ่าส่วนมาดูตัวตั้งเทคนะครับ นี่ครับตัวตั้งเทคเรา ล้อนำนะครับแขนล้อนำเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่านี่ครับแขนล้อนำก็จะเป็นล้อนำเดิมเหมือนกันครับของเดิม แกนเดิม หรือไม่ก็ซื้ออันนี้อันนี้เราเปลี่ยนแกนเออเปลี่ยนแกนใหม่ ไปเป็นแกนของรถ รถของแมคโครนะครับตัวนี้นำมาสอดลงนิ่มลูกปืนจะเป็นลูกปืนตัวเบอร์ใหญ่กว่าเก่าครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเสื้อเดิม เนี่ยครับล้อเดิมเสื้อเดิม ฝาปิดซีล ซีลก็ซีลเดิมนะครับ ครับอ่าอันนี้นะครับวิธีดัน แขนนี่แขนรางมันนะครับตัวนี้ตัวส่งตัวดัน นี่นะครับวิธีถอดล้อนำ ถอดเปลี่ยนก็คือเนี่ยขันน็อตตัวล็อกนี่ออกปุ๊บสองฝั่งนะครับ ถอดออกปุ๊บแล้วก็ข้อออกดันออกดึงออกได้แล้วครับ นี่นะครับ มันจะเข้าไปในซองล้อนำนะครับ ซองตั้งนี่ฮะเข้าไปในซองแล้วตัวนี้จะเป็นเกลียวเกลียวเร่ง เกลียวก็เหมือนของเกลียวใหญ่นะครับ เป็นเกลียวเร่งล้อนำเข้าไป นี่นะครับ อันนี้เราให้ดู ตอนพ่นสีนะครับตอนความไปดูเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้มันจะประกอบเป็นรถแล้วมันจะไม่เห็นข้างล่างแล้ว ถ้าประกอบเป็นคันแล้วมันจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่เห็นหูนี่ อันนี้เราทำแบบถอดได้นะครับ เราใส่เป็นน็อตยึด กับตัวโครงหลักนะครับ ตัวเฟรมล่างกับตัว โครงหลักเนี่ยเราถอดน็อต ได้นะครับเพราะว่าเรางานเราทดสอบแล้วก็ทำไปเรื่อยครับเพราะว่าถ้าไปเชื่อมติดแล้ว รอบหน้านะมันจะยากครับเอาแก๊สเลาะแต่ละรอบไม่ไหวอันนี้เราเลยต้องเป็นแบบถอดได้ครับ เราอยากถอดแล้วก็ถอดนะครับถอดน็อตออกนะครับ เราไม่ได้เชื่อมติดตัวนี้เราจะไม่ได้เชื่อมติด นี่ครับอ่าให้ดู โอเคนะครับยังไงก็สนใจยังไงก็วันนี้เป็นงานตัวทดสอบก่อนรอนาปังก่อนครับ ตอนนี้มีคิวนาปังอยู่ครับถ้ามันผ่านนาปังยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ครับขอบคุณครับ